สวัสดีจ้า ช่วงนี้ก็ได้เห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆแล้วเนาะเกี่ยวกับพวกมิจฉาชีพทั้งหลายที่หลอกเอาเงินจากพวกเราไปด้วยวิธีการต่างๆเมื่อวันก่อนสดสดร้อนร้อนๆคนในหมู่บ้านเพิ่งโดนเลยไปกู้เงินเขากู้ไปกู้มาโดนมันกู้กลับ หมดเกือบหมื่นโอ้ตอนนี้รู้สึกเกลียดไอ้พวกนี้มากเลยภาษาพื้นบ้านยายเขาเรียกสอับ สอับเท่ากับเกลียด ทางแบงก์ชาติหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากเลยฝากมาเตือนเกี่ยวกับกลโกงมิจฉาชีพกู้เงินออนไลน์
ยังไงจ๊ะ
มิจฉาชีพเนี่ยมันจะชอบส่งข้อความชวนกู้เงินทางข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือโซเชียลต่างๆโดยมันจะใช้รูปโปรไฟล์ปลอมอ้างเป็นผู้ให้บริการที่ดูน่าเชื่อถือเพื่อให้เราหลงเชื่อโดยวิธีการโกงของมันจะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันรูปแบบที่หนึ่งหลอกให้โอนเงินไปก่อนโดยอ้างหลายอย่างเช่นโอนไปสร้างเครดิตหรือโอนไปวางมัดจำแต่สุดท้ายเงินก็กู้ไม่ได้เงินมัดจำก็เรียบร้อยบัตรเจริบ ภาษาบ้านยายเขาเรียกว่าบัตรเจริบเงียบหายหนีไปแล้ว รูปแบบที่สองหลอกว่าจะช่วยทำเรื่องกู้เงินหลอกว่าจะช่วยทำเรื่องกู้เงินโดยให้เราส่งข้อมูลส่วนตัวกับมิจฉาชีพหากเราหลงเชื่อจะโดนดูดเงินจนหมดบัญชีอันนี้น่ากลัวมาก
แล้วอย่างนี้มีวิธีป้องกันไหมยาย
มีจ้ะหนึ่งอย่ากู้เงินผ่านแอปพลิเคชันที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือโซเชียลเด็ดขาดสองอย่าหลงเชื่อคนที่มาแอบอ้างรับทำเรื่องกู้เงินแทนเราสามอย่าหลงเชื่อหากคนให้กู้บอกให้โอนเงินไปก่อนให้รู้ไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพชัวร์หากท่านสนใจสามารถเข้าไปเช็คแอปเงินกู้ได้ที่ Website แบงก์ชาติ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะจ๊ะ เช็คให้ดีก่อนกู้ป้องกันกลโกงจากมิจฉาชีพด้วยความปรารถนาดีจากธนาคารแห่งประเทศไทยจ้า